เอาเร็วๆ
แป๊บนึง
อีหยังไล่
ได้หรือยังยังเดี๋ยวก่อนจะเพิ่ง
ไล่อีหยังอีหยังเสือดาวตัวนี่ เอา <laughs> นางเร็ว ผมข่อยกำลังสีเหี่ยง อ๋ออาบน้ำเพิ่งแล้ว
ทำไมไม่อิงกับเสือดีๆอิงเสือดีๆปิดดี
อีหยังครับ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เอาเธอไม่เห็นเนี่ย เข้ามาเร็ว เปิดคลิป สวัสดีครับ สบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ๆสวัสดีค่ะพี่น้อง
เข้าสู่ช่องใครครับ
เข้าสู่
ก้อย
ก้อยเป้เรืองแสนค่ะพี่น้อง
ครับ สวัสดีตอนเย็นนะครับทุกคนวันนี้ไม่รู้ว่าสองโมงเย็นนี้จะมาทำอะไร
ใส่เสื้อดีๆก่อน
เดี๋ยวก่อนเพิ่งใส่อยู่ วันนี้เธอจะมาทำอะไรให้ผม
วันนี้นะคะพี่น้องเราเข้าสิมีการไลฟ์สดผ่านทาง
YouTube
ผ่านทาง ยูทูบ ของคุณแฟน แล้วก็ก่อนที่จะไลฟ์สดนี้นะคะ
นี่
เราก็จะทำการ แต่งหน้านะคะ
แต่ชุดนี้ ชุดนี้เข้ากับผมนะไหม
เข้าค่ะ
พี่น้องมานี่ชิมาไลฟ์สดทางช่องเป้บาลาบานา แต่ตอนนี้ขออนุญาตแต่งตัวก่อนประมาณ จากนาที คุณแต่งตัวเร็วไหม
เร็วค่ะ
โอเค ใส่กระดุมก่อน ผู้ใดอยากเข้ามาเบิ่งมาเบิ่งนะครับ พี่น้อง เอาทรงใดดีเธอ
เอา เดี๋ยวกันเอาปัดผมขึ้นไปก่อน
ปัดปัดก่อน สรุปแล้วนี่เธอสิมาแต่งตัวให้ผมบ่นี่
แมนดูค่ะ
เอามาสร้างว่าเถอะ
มาสร้างไว้เศร้าหาเด็กจังใด
อาบน้ำเพิ่งเสร็จพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้สิ
เดี๋ยวก่อนนะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งส่องกระจก
เอา แต่งดีๆเด้อ ครั้งแรกนะ ให้คุณมาแต่งหน้าให้ผม แต่งนี่ดีไหม
ค่ะ
พี่น้องไลฟ์สดวันนี้จะมีการร้องเพลง แต่ว่าผู้ใดใจดีก็ ออนไลน์ได้นะครับ มาไลน์ออนไลน์ได้ เพราะว่ามื้อนี้สิมีเครื่องเสียงแต่ไม่มีไมค์เสียงสดครับ ร้องสด ได้ยินแต่เสียงดนตรีบ่รู้ว่ามันสิออกผลมาดีบ่เนาะ
ค่ะ
รู้สึกว่าตื่นเต้นแหงหูจนแดงแหน่ จักผู้ใดโจมเนาะ
เพิ่นตื่นเต้น
พุทโธธัมโมสังโฆพุทธพุทธเป็นที่ตั้ง ธัมโม เป็นที่พึ่งอิหยังข้อยก็ลืมแล้ว เป็นครั้งแรกด้วยครับพี่น้องมื้อนี้คุณแฟนสิมาแต่งหน้าให้ สิมาเป็นหมอลำเรื่องบ่เนาะ เอาดีๆนะเธอ
ค่ะ
แต่ไม่ดีนะ ใจซื้อซื้อเสียงนะ เพราะว่าพี่น้อง ยูทูบ บ่าวเป้ครบรอบหนึ่งปีแล้วก็จะมาไลฟ์สดสร้างสีสันให้พี่น้อง เอฟ ซี เข้ามาดูมาชมอย่าลืมนะครับ อย่าลืมเข้าไปติดตามชมนะครับพี่น้องไลฟ์สด ทุ่มครึ่งครับพี่น้อง สิบเก้านาฬิกา สามสิบนาที เย็นนี้ครับเร็วๆนี้ ตอนนี้ให้คุณแฟนแต่งหน้าให้ก่อนเพราะว่าเพิ่นว่าต้องแต่งเด้เพราะว่าสิมีการร้อง เปิด เปิดคลิปนี้
ใช่ค่ะพี่น้อง
อ่ะ คือว่าใส่อ่างตองแท้ เธอใส่อีหยังเนี่ยในแนะนำเนี่ย
ยังบ่ทันได้ใส่หยังอยู่เด้อนะมีแต่เกลี่ยรองพื้นก่อน
โอเคลงพื้นก่อน โอ้ยเห็นแต่มันนี่ไปแต่อยากไปออกงานล่ำน้ำ น้ำเธอได้อยู่เมืองนอกนี่เนี่ย คันบ่ค่ากลับไปเฮ็ดภารกิจตัวเองนี่คือสิไปนำเลยนี่ โอกาสหน้าเนาะเพราะว่าช่วงเห็นเธอว่าอยู่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวอาจจะไม่ได้รับงานใช่ไหม
ค่ะ แล้วก็มีแต่แค่แค่งานลอยกระทงแต่ว่าจริงๆแล้วที่ต่างประเทศเขาจะจัดงานไทยกันช่วงหน้าร้อน
โอ้ตอนนั้นจะไปหน้าร้อนจะได้ขึ้นหน้าเวที
อืม
สิเป็นหมอแคนให้ครับ เพราะว่าเอวผมก็ดีอยู่น้อยหนึ่ง
เป็น เป็นทั้งหมอแคนเป็นทั้งหมอแคนเป็นทั้งผู้จัดการนะคะ
แต่ว่าฮ้องเพลงบ่ดี
เป็นทุกอย่างแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
พี่น้องแฟนเพลงทางยุโรปก็ยังว่าโอ้ติดตามคุณแฟนอยู่เด้อเพิ่นว่าทางเป้บ่าวลาวบ้านนา
แต่แค่ โอ้ยครั้งแรกสิได้มาโป๊ะแป้งพี่น้อง มันสิออกพ้นมาดีอยู่บ่ตอนนี้สิว่าแดมกล้อง ให้คุณแวนแต่งให้ก่อน อย่าลืมนะครับทุกคน อย่าลืมเข้าไปดูไลฟ์สดผมนะครับ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ตอนนี้กำลังเริ่มแต่งหน้าอยู่ กำลังกำลังเตรียม ว่า คู่รักต่างวัย ปี สองพันยี่สิบสอง นี้ มันจะ ออกมาเป็นยังไงต้องติดตามดูนะครับทุกคน
แม่ก็อยากเบิ่งคือกัน
อ้าวคุณยายสิมาออกไลฟ์สดนำลูกวะครับ นั่งครับยาย สิออกไลฟ์สดนำลูกวะครับ ยัง เอายายออกไลฟ์สดนำบ่ ยังครับยาย แต่งหน้าอยู่จังเลยเริ่มไลฟ์สดครับ อ่าจะจะโมงไหม
ตอนนี้เพิ่งจะห้าโมงครึ่งค่ะ
ครับนั่นอีกสองชั่วโมง เอ้าแต่งคิ้วเลยเหรอเนี่ย
ใช่ค่ะ
บอกพี่น้องไปแน่แต่งจังไดเนี่ย ยายเพิ่นก็อยากเบิ่ง เพิ่นนอนแต่เว้นเด้ มีเครื่องเสียงพี่น้องสิได้คาดใหม่บื้อนี่เฮาเฮาไป ถ้าได้เข้าไปในเมืองซื้อไมค์มานะ ต้องมาลองไมค์
เมียน ค่ะ
มื้อนี้จะมาเป็นพ่อผู้ไทยเมืองพีนนะครับทุกคน เจ้าพ่อผู้ไทยเมืองพีนเด้อพี่น้อง ไปเลยไปสิเหรอ กินข้าวกับปลาเลอ
หลับหลับตาก่อนค่ะ
หลับตาเนาะ แต่งดีๆนะเธอครั้งแรกนะให้เธอมาแต่งหน้าให้นี่ปกติผมไม่ได้แต่งหญิงแบบนี้นะ เพราะว่าฉันรักเธอนะผมยังยอมให้เธอแต่ง ปกติปกติถ้าว่าจะแต่งหน้าผมผมก็วงก็ว่าห้องกรีดกาดกรีดกาดเลยนี่ สวยหรือเปล่า
แป๊บนึง
ถ้าไม่สวย ไลฟ์สดคืนนี้จะไม่ปังนะ <laughs> เออ จะเสร็จแล้วเหรอ <laughs> ตอนนี้ยังไม่กล้า ตอนนี้ยังไม่กล้ายิงเวียน ยังไม่กล้ามองกระจกเพราะว่า มันจะออกไม่สวย แต่งมากๆเลย เอาดีๆนะ นี่เฮ็ดคือตัวตลกหลายได้เฮ็ดคือพระเอกเด้
อืมค่ะพระเอกนี่นะ
บ่เอาบ่เอาสติ๊กใส่นะบ่ให้มันแดง
นี่ไงก็ปัดแก้มก็แดงแล้ว
ๆแดงแล้วบ่ มันสิออกมาเป็นอะไร ต้องแหงนขึ้นแบบนี้เหรอ ถ้าคอนี่กับปัดนะเดี๋ยวมันยังขาว
ปัดอยู่ค่ะ
มันยังหมกหมกหมก อืมจังซี่ตัวละ อืมผู้ข่อยบ่แดงแล้วบ่ตะกี้แดงแป้งเป็นตอนก็อาบน้ำทำไมตื่นเต้นตื่นเต้นสิมาแต่งตัวนี่แหละ
ตื่นเต้นสิมาแต่งตัวพี่น้องอืม
บ่เคยแต่งตัวจักเทื่อ บ่เคยจักเทื่อเด้อ พี่น้องตอนแรกอ่ะ คุณก้อยเพิ่นก็อยากอันนั้นแหมพี่ก้อยเพิ่นก็อยากแต่งแต่โดนโดนแล้วเพิ่นอยากเฮ็ดคอนเทนต์ให้พี่น้องเบิ่งจนมาฮอดมื้อนี้บ่เป้จึงยินยอมให้เพิ่นแต่งให้ บ่รู้ว่าสิออกมาดีหรือบ่ดี ออกมาดีอยู่ติ
ตาเห็นค่ะ
หึ หลับตาแล้ว เอาดิ <laughs> คุมตาเน่าได้นี่
อืม
<laughs> เธอจริงจังไหมกับการแต่งหน้า
จริงจังจริงๆแล้วนะคะทุกคน
อย่าลืมทาสติกให้ข้อยแหน่เด้อข้อยก็อยากซบแดงคือกัน
ไม่ลืม
แต่งหน้าไม่ทาสติกนี่หรือว่าถือว่าพลาดเลยนะ <laughs>
ทำดีๆทำดี
เอ้า
เดี๋ยวก่อนก่อน
ค่อยก็เป็นอยู่เด้เนาะ
ต้องต้องฟังช่างแต่งหน้าเวลาเม้มปากแล้วค่อยเม้มไม่ใช่ว่าเขาทาปุ๊บแล้วเม้มปั๊บ
<laughs> โอเคครับเออ โอเค เอาก็เห็นเธอท่าไงเห็นเธอท่าตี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 แล้วกัน
ค่อยทาก่อนแล้วค่อยพอเม้ม
เออโอเคโอเคโอเค
เพราะว่าเพิ่งจะลงลงเพิ่งจะลงนะคะ
ครับ อ่าอ่าโอเค
อืม
เนี่ยถ้าแดงเกินไปเด้อ
ไม่
ถ้าแดงเกินไปเดี๋ยวฉันจะออกสาว ได้นะ
ซ้ำนี่กับซ้ำออกสาวเลยพี่น้องเบิ่ง
<laughs> เออคือมันตลกแท้เธอ
มันไม่ตลกเลย มันก็หล่อขนาดนี้แหละ
อืม เอาเจียวมาเอาเจียวมานี่เจียวอยู่บ้านนี่ เออนี่เด้กลับยังไงนี่เบิ่ง เป็นจังไดคืออยู่ติ
เป็นไดบาดนี้พี่น้องรอขึ้นบ่บาดนี้
ข้อยละฮ้อนหัวว่าอ่ะลอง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 อ่านดู
ลองเลยคะ
ลองหวีให้ข่อยแหน่ รอหวีเองเบิ่งเบิ่งสิหวีเองมา สิลองเครื่องเสียงอยู่เลยพี่น้องเพราะว่าสิปรับระดับเสียงแล้วก็สิฮ้องเสียงสดอีกว่ามันจะออกมาดีบ่ลองอัดเบิ่งเนาะ ยังก่อนสิมาไลฟ์สด มันบอกเมียนแล้วนี่ มันต้องเป็นแบบนี้ผมไม่ชอบแบบนั้น
อือหือ ก็เฮ็ดหยังก็บ่ถูกใจเพิ่นดอกพี่น้องมันต้องลองเอง
ต่อยร้ายเจียวนี่ เพราะว่าพี่น้องเพิ่นเบิ่งโฆษณาให้ข่อยอยู่พอจุบเจียวข่อยก็ดีใจ เดือนหนึ่งพี่น้องเจียวว่าเป้ก็ บ่ได้เบิดเด้อเป็นปีบ่ได้เบิดเจียวกับหนึ่งก็ได้บ่แม่นเดือนละกับเด้อ
เป็นไงคะเบิ่งหน้าเจ้าของ
ก็มันก็
เห็นบ่หน้าใสแดงอ่องต้องเลยบ่คะ
อืมอีหยังมามาทาแป๊บเดียวสิวข่อยโพหรือข่อยบ่เคยเป็น
บ่แม่นคุณเป็นตั้งนานแล้ว เมื่อตอนกินไอ้ส้มอยู่เขายังแกะให้เลย คุณอย่ามาโมเม
ข่อยบ่เคยเป็นสิวจักเทื่อ เดี๋ยวหาหวีก่อนเดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่งอ่ะ โอเค เอาเป็นจังใดครับพี่น้อง มื้อนี้สิมาเป็นพระเอกหมอลำคู่กับก้อยเรืองแสนครับพี่น้อง นักร้องเมืองนอกเนเธอร์แลนด์ครับพี่น้อง
พี่น้องคะเป็นยังไงเนี่ยคะพี่น้อง เออ
คืออยู่ติ
คุณแฟนก็แต่งเรียบร้อยแล้วนะคะ
อ่ะยิ้มยิ้มยิ้ม ยิ้ม ซองนี้เหรอเรื่องจังซี่ขึ้นหน้าปก โอเค เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้พักไว้ซ้ำนี้เด้อครับพี่น้องอย่าลืมเข้าไปดูไลฟ์สด เป้บ่าวลาวบ้านนา
เข้าไปดู ค่ะพี่น้อง
ทุ่มครึ่งนะครับ พี่น้อง ตอนนี้ก็แต่งหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วสิลองเครื่องเสียงพี่น้อง
เตรียมความพร้อมก่อนค่ะพี่น้อง
แม่นครับ ว่าคู่รักต่างเอ่อคู่วัย
คู่รักต่างวัย
เออคู่รักต่างวัย
ว่าสิออกมาเป็นแนวใดแหน่ว่าสิมาจ๋าสิโจยเว้านัวหัวม่วนกับพี่กับน้องแบบใดแหน่บอกออกสไตล์หมอลำออกสไตล์เป้บ่าวลาวบ้านนาส่ำใดฝากติดตามนำเด้อพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นครับ แม่น แม่นครับ ครับ ครับ สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บบ๊ายบาย